สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มเกษตรกรเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด กลุ่มเกษตรกรทำนาพังงูกู้เงินจำนวน 100,000 บาท เพื่อให้สมาชิกกู้ยืมในการทำการเกษตร
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ กลุ่มบริหารการจัดการสหกรณ์โดยนางสาวรัตนาเสวตวงศ์นะคะ มาตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกร ทำนาพังงูที่กู้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการเข้มแข็งค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรคะ
ครับก็ผมชื่อนายธวัชชัยแข็งแรงครับ เป็นประธานกลุ่มทำนาพังงูครับ ใน วัตถุประสงค์ที่กลุ่มได้จัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อ ช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่ม ทำนาพังงู ทีนี้ก็ได้รับงบประมาณจาก เงินของ
กองทุนสงเคราะห์
กองทุนสงเคราะห์ได้เข้ามาได้100,000 บาท ให้มาสมาชิกผู้
กี่รายคะ
10 ราย
แล้วพ่อคิดดอกเบี้ยกับสมาชิกร้อยละเท่าไหร่คะ
ดอกเบี้ยกับสมาชิกก็ มัน ระยะเวลามันสั้นครับ มันแค่ 5-6 เดือน มันถ้า6 บาทก็จะได้3 บาทแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เอาไป ไถนา แล้วก็เอาไป ซื้อพันธุ์ข้าว เป็นจำนวน ไม่มาก หลังจากนั้นก็ไปได้ ปุ๋ยรองพื้นนิดหน่อย แล้วก็ ต่อมา ที่เหลือก็ไปซื้อ ยา คุมวัชพืชส่วนหนึ่ง เพราะว่าที่นาเราเนี่ยมันมีทั้ง นาที่มันมีวัชพืชและก็ส่วนที่ทำ แปลงปานีตก็มีอีกส่วนหนึ่งทำคนละส่วนครับท้ายก็ต้องขอขอบคุณ กรมส่งเสริม ที่ ให้เงิน กู้ปลอดดอกเบี้ย สหกรณ์จังหวัดอุดรธานีต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ